การตรวจสวนหลอดเลือดหัวใจ หรือการฉีดสีหลอดเลือดหัวใจ เป็นการประเมินภาวะตีบตันของเส้นเลือดหัวใจ และวัดความดันของหัวใจ ผู้ป่วยจะทำการสวนหลอดเลือดหัวใจได้ก็ต่อเมื่อ มีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด มีอาการเจ็บหน้าอก เหนื่อยง่าย ผลการตรวจด้วยการเดินสายพานผิดปกติ และการเตรียมผ่าตัดหัวใจ การเตรียมตัวก่อนตรวจได้แก่ 1. งดน้ำ งดอาหารอย่างน้อย 6 ชั่วโมงก่อนได้รับการตรวจ หากมีแพ้อาหารทะเล หรือสารทึบแสง กรุณาแจ้งแพทย์ 2. งดยาบางชนิดตามคำสั่งแพทย์ 3. เจาะเลือดนำไปตรวจเพื่อเตรียมความพร้อม 4. เตรียมตัวนอนโรงพยาบาล 1 วัน โดยผู้ป่วยจะต้องพาผู้มีอำนาจกระทำการแทนมาด้วย เพื่อตัดสินใจในการรักษา หลังจากที่แพทย์แจ้งผลการตรวจ ขั้นตอนการสวนหัวใจ 1. แพทย์จะนัดหมายนอนโรงพยาบาล เพื่อเจาะเลือด ให้น้ำเกลือหรือให้ยา และเตรียมผิวหนังบริเวณที่จะทำ 2. แพทย์จะทำความสะอาดบริเวณที่จะสวนหัวใจ และคลุมด้วยผ้าสะอาด 3. แพทย์จะฉีดยาชาเฉพาะบริเวณที่จะสอดสายสวนหัวใจ 4. ใส่สายสวนผ่านทางหลอดเลือดแดงที่แขน หรือขาหนีบ แล้วแพทย์จะทำการฉีดสีดูหลอดเลือดหัวใจ จากนั้นแพทย์จะฉีดสารทึบรังสี และเอ็กซเรย์ดูเส้นเลือดหัวใจ หากในระหว่างทำการตรวจมีอาการผิดปกติ เช่น แน่นหน้าอก หายใจเหนื่อยหอบ คลื่นไส้ อาเจียน แขนขาอ่อนแรง กรุณาแจ้งแพทย์ หลังการฉีดสีหลอดเลือดหัวใจบริเวณที่สอดสายสวนหัวใจ ตรงข้อมือจะถูกกดห้ามเลือดด้วยสายรัดข้อมือประมาณ 4 ชั่วโมง ห้ามผู้ป่วยแกะออกเอง ถ้าทำที่ขาจะกดห้ามเลือดที่ขาและสังเกตอาการประมาณ 30 นาที และจะวางหมอนทรายทับแผลไว้ประมาณ 2-4 ชั่วโมง เพื่อห้ามเลือด การปฏิบัติตัวหลังการตรวจ ผู้ป่วยจะถูกส่งกลับห้องพัก เพื่อสังเกตอาการอย่างใกล้ชิด โดยที่ผู้ป่วยห้ามยกศีรษะและห้ามงอขาข้างที่ทำอย่างน้อย 4-6 ชั่วโมง และห้ามงอข้อมือข้างที่ทำประมาณ 4 ชั่วโมง ห้ามไอจามแรงๆ หรือเบ่ง เพราะอาจทำให้เลือดออกได้ หากไม่มีอาการคลื่นไส้หรืออาเจียน ผู้ป่วยสามารถรับประทานอาหารได้ตามปกติ หากมีอาการเลือดออก แผลบวมมากขึ้น มีอาการปวด หรือมีอาการผิดปกติอื่นๆ กรุณาแจ้งพยาบาล การปฏิบัติตัวเมื่อกลับบ้าน 1. ระวังอย่าให้แผลเปียกน้ำอย่างน้อย 1 วัน หลังจากเอาผ้าปิดแผลออก สามารถถูกน้ำได้ และควรเช็ดให้แห้งเมื่อเปียกน้ำ 2. งดใช้แขนหรือขาข้างที่ทำ เช่น ยกของหนัก หรือออกกำลังกาย อย่างน้อย 1 สัปดาห์ 3. รับประทานยาตามที่แพทย์สั่งอย่างสม่ำเสมอ 4. ท่านสามารถขับรถยนต์ได้ในกรณีที่เป็นระบบเกียร์ออโต้ แต่ควรได้รับคำแนะนำจากแพทย์ก่อน 5. งดการมีเพศสัมพันธ์อย่างน้อย 1 สัปดาห์ หากพบอาการผิดปกติดังนี้ แนะนำให้มาพบแพทย์ 1. มีอาการแผลบวมฟกช้ำ แผลอักเสบ หรือมีเลือดออก 2. มีอาการเจ็บแน่นหน้าอก หรือมีไข้ 3. มึนงง สับสน รู้สึกจะเป็นลม 4. หัวใจเต้นเร็วกว่าปกติ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์โรคหัวใจ หรือโทร 053-934-759 60 ศูนย์ศรีพัฒน์เพราะเราห่วงใยและอยากให้คุณสุขภาพดี